โค้ดมาแจกอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ให้ไปเลย 2 โค้ดนะครับผมบอกเลยว่า 2 โค้ดเต็มๆสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมสายฟรีนะ หลายคนก็ได้เห็นคลิปพี่บอมที่ลงไปเมื่อเช้าแล้วนะครับ แต่ก็เพิ่งจะปิดเทอมกันวันนี้ใช่ไหมครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผมเย่นะครับปิดเทอมกันแล้วนะครับ วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ให้ไปเลย 2 โค้ดนะครับผมบอกเลยว่า 2 โค้ดเต็มๆนะครับมาขึ้นจอ นี่เลยนะครับบัตร EVO ทุกคนเห็นข้างล่างไหมพี่บอมยังมีอีกเยอะนะครับ ก็วันนี้แจกไปก่อน 2 อันนะครับผม 2 โค้ดเลย ใส่แล้ว รับไปนะครับ คนละ 1 ใบนะครับสำหรับใครที่ใส่ทันคอมเมนต์บอกพี่บอมหน่อยเถอะว่ามันใส่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ทันนะครับผมเนาะแล้วก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ แค่นี้เองขอแค่คอมเมนต์นะครับ ขอแค่คอมเมนต์เนาะง่ายๆนะครับ ใครไม่ทันก็ อดนะครับผมใครทันก็ได้ไปนะครับ1โค้ดใส่ได้1คนนะครับ ไม่ได้ยกเซิร์ฟนะครับผมต้องขออภัยด้วยเมื่อที่พี่บอมเมื่อวานลงไปเนาะว่าเฮ้ยมันเป็นยกเซิร์ฟนะพี่บอมเข้าใจผิดนะครับ ขอโทษด้วยครับเนาะแล้วก็ตรงนี้ แฟนเพจ stream ทุกวันขอร้องนะครับผมไปดูกันเยอะๆหน่อยนะครับผมฝากแล้วครับผมนะมีกำลังใจ live stream หน่อยนะครับ ก็ถ้ามาดูเยอะผมจะแจกแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็คลิปนี้มีแจกเพชรด้วยนะครับ สุ่มแจกเพชรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ UID พร้อมเหตุผลที่อยากได้เพชรนะครับ ผมก็จะสุ่มคอมเมนต์แล้วก็เอามาแจกให้ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับผมอย่าลืมด้วยนะครับ ก็หลักๆเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอแค่นี้พอนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยว 90,000 Subscribe เดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกให้มันดีกว่านี้นะครับ เยอะกว่านี้แน่นอนนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แจกโค้ดแจกเพชรแล้วก็ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะสบายมากสบายบือนะครับผม ง่ายๆนะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ สายฟรีก็คือGM ส่งข้อความมาตัวจดหมายแล้วให้เราคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เยอะมากแล้วก็ที่พี่บอมรีวิวไปเมื่อเช้าก็คือเป็นกิจกรรมตรงนี้ใช่ไหมครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะรับ skin ปืนฟรีเนาะแล้วก็นี่เลยวันที่ 17 นะครับ เป็นกิจกรรมนี่ครับมีโอกาสรับ 30,000 เพชรนะครับ เชิญเพื่อนกลับมาหรือว่าตามเพื่อนกลับมานั่นเองนะครับ ก็เชิญเพื่อนให้ครบ 5 คนนะครับ เราจะได้กล่องมานะครับ ตามนี้เลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนได้ก็คือเพื่อนได้ 3 กล่องได้บัตรสุ่มปืน 5 ใบนะครับโอ้โหนะครับ วันที่ 15 นะครับ ใครมี ID แบบว่าเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งเข้าเกมตอนนี้นะครับผมเพราะว่าเอาไว้เชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมโอ้โห เยอะมาก มีโอกาสได้ 30,000 เพชรนะครับผมหลายคนได้ผมเห็นแล้วได้จริงได้จังเลยนะครับก็ โชคดีจริงๆนะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรม ตรงนี้นะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับผมได้ทำการลงคลิปให้ทุกคนดูกันไปแล้วนะครับก็อย่างเช่นกิจกรรม โทเค็นนะครับพี่บ๊อบก็สอนหาโทเค็นอยู่นะครับมีคลิปอยู่นะครับก็ไปดูได้นะครับตั้งแต่วันที่5แล้วจนถึงวันที่11นะครับตอนนี้วันที่8แล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะฮะรีบหาโทเค็นนะครับผมง่ายมากก็แค่เล่นให้ครบ3ชั่วโมงนะครับ on ทิ้งไว้ก็ได้แต่ต้องอยู่ในเกมนะครับย้ำว่าต้องอยู่ในเกมนะครับผมรับโทเค็นนี่180นาทีก็ตีไปประมาณ3ชั่วโมงนะครับรับ8โทเค็นนะฮะ reset ทุกวันนะครับตามนี้เลยนะฮะของรางวัลก็มาแลกได้แล้วนะครับนี่ แลกได้วันที่ อะไร10นะครับผมก็คืออีก2วันใช่ไหมวันนี้8 9 10อีกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวก็รับได้แล้วนะครับก็ง่ายมากๆนะครับเนาะก็มารับตรงนี้นะครับผมเนาะเวลา 0.00 ก็คือเที่ยงคืนรับได้เลยนะครับวันที่9ปุ๊บเที่ยงคืนปุ๊บรับเลยนะครับนี่ ชุดบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับมีข้างหลังเนี่ยนี่ติดตัวนี้ติดตัวนี้นะครับสวยแซ่บนะครับผมโอ้โห โคตรสวยอ่ะเอาง่ายโคตรสวยนะครับผมยอมรับเลยว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็อันอื่นๆเนี่ยก็คือแลกได้เลยนะครับใช้แค่25โทเค็นนะครับทุกคนโหแบบใครไม่หานี่โทเค็นนี่คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับทุกคนนะครับง่ายมากๆเนาะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ GM กำลังจะอัปเดตเข้ามาแบบเยอะมากนะครับก็คอยติดตามช่องนี้ไว้นะครับช่อง Free Fire คิดถึงช่อง Tbom CH ไว้นะครับก็ จะมีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบได้เห็นกันแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเนาะจะมาให้ไวที่สุดและจะมาให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้เอาคลิปนี้ไปก่อนนะครับโค้ดแล้วก็ สำหรับ เพชรนะครับก็จะแจกให้วันพรุ่งนี้เนาะแล้วก็สำหรับโค้ด S นะครับใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเพราะว่าพี่บอมมีเยอะมากนะครับโค้ดเพราะว่ามันถูกมากนะครับที่พี่บอมซื้อมาก็อยากซื้อมาแจกให้ทุกคนเนาะก็ร่วมลุ้นกันนะครับที่พี่บอมใส่ไปก็เยอะพอสมควรนะ50กว่ากล่องแล้วมั้งนะครับทุกคนนะครับก็ประวัติดูตรงไหนผมไม่รู้อะจำไม่ได้นะครับนี่นะครับประวัติการแลกรางวัลนี่64กล่องนะครับโอ้โหใส่ไปยังไม่ได้เลยนะครับทุกคนนะครับเยอะมากๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะครับ Lucky Royale นะครับ นี่เลย299เพชรทุกชุดนะครับย้ำว่าทุกชุดอยากได้ชุดไหนนะครับสุ่มนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ สมรภูมิเพทายหรือว่ากิจกรรมวันอีสเตอร์นะครับ9เพชรนะครับผมชุดก็สวยพอสมควรนะครับเรืองทรงเรืองแสงก็ว่าไปนะครับแต่มีกิจกรรมอีกเยอะนะครับผมก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับกิจกรรมที่กำลังจะหมดนะวันนี้ก็คือ นี่เลยชุดเอเลน9 เมษายนนะครับทั้งคู่เลยนะครับก็ จะไม่กลับมาขายนะครับย้ำว่าไม่นำกลับมาขายนะครับใครที่ยังไม่ได้สุ่มอย่างเช่นพี่บอมเนี่ยเดี๋ยวจะสุ่มแน่นอนนะครับก็รับชุดไปเลยนะครับแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับกิจกรรมอะไรตกหล่นพี่บอมก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tbom Channel ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมแล้วก็ stream ทุกวันนะครับหน้าแฟนเพจเลยนะครับเข้าไปดูได้นะครับเพราะว่าทุกคนปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับก็มาดูพี่บอมได้นะครับผม stream ทุกวันเลยย้ำว่า stream ทุกวันนะครับไปดูได้มีทั้งสร้างห้อง11แจกเพชร แล้วก็เล่น rank นะครับเก็บ rank ก็ว่าไปนะครับเยอะมากนะครับโอเคครับผมไปแล้วครับผม see you และ bye bye ครับขอบคุณมากๆครับที่ดูคลิปจนจบนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ